นี่ครับ คนนี้นะครับใน
ฮะ
เราจะไม่เราจะไม่เอ่ยชื่อนะครับ เขาจะ เผาขยะบนยอดผาตัดนะครับ อันนี้ผาตัดเนินที่ห้านะครับ เนินสุดท้ายนะครับ เขาจะเก็บขยะแล้วก็
我就这
เขา
拍啊，不要多拍啊。
จะมาเผานะครับ เขาเป็นคนที่นิสัยดีมากนะครับ เป็นคนที่มีจิตสำนึกดีนะครับ อย่างน้อยๆเราเดินขึ้นมาเราก็ไม่ได้เอาขยะมาทิ้งไว้ข้างบนนี้นะ แล้วก็เราก็ช่วยกันเก็บขยะ แล้วก็เอามากองกัน แล้วก็ไปเผา ทิ้งนะครับ เพื่อจะให้ข้างบนนี้ดูน่าอยู่ขึ้น
不到到，女儿个跑哪来？
อืม เก็บมาเลยค่อยรอ เพื่อจะให้ข้างบนนี้ดูสะอาด สบายตานะครับ มองไปตรงไหนก็สบายหูสบายตานะครับ ให้สะอาดนะครับ
แกแกพี่บี跑哪了？
เผาเลย นี่ครับขยะขยะเยอะมาก ก็เยอะอยู่แต่ไม่ได้เยอะมาก <coughs> ข้างล่างนี้ก็มีนะ ข้างล่างนี้ยังมีอยู่ นี่ครับ อืม เผาติดหรือยัง ใกล้แล้วก็จะติดแล้ว มารู้ฝาเปิดอ่ะ เรื่องนึงที่ชีระเบิด เออ โมเดลก็หลีกตา เออ
จ้า
ติดกะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว 好。别打。ตัวตัว。